1-2
เรียบร้อย
2 เท่า F ได้แต้ม 2-3 พรเสน่ห์ได้แต้ม3 เท่า F ได้แต้ม 3-4 F ได้แต้ม 5-3 F ได้แต้ม 3-6 ลูกออก F ได้แต้มนักกีฬาพร้อม 7-3 พรเสน่ห์ได้แต้ม 4-7 พรเสน่ห์ได้แต้ม 7-5
เดินอีกน้องเดินอีกเดินอีก
พรเสน่ห์ได้แต้ม 6-7 พรเสน่ห์ได้แต้ม 7 เท่า
อามย่างขาเลยน้องย่างขาเลย นั่นละนั่นละ
พรเสน่ห์ได้แต้ม 8-7
ไปเลยไปเลย
F ได้แต้ม 8 เท่า F ได้แต้ม 8-9 พรเสน่ห์ได้แต้ม 9 เท่า
ตามน้องตามเดิน
พรเสน่ห์ได้แต้ม 10-9 พรเสน่ห์ได้แต้ม 9-11 พรเสน่ห์ได้แต้ม 12-9 พรเสน่ห์ได้แต้ม 9-13 พรเสน่ห์ได้แต้ม แต้มเดียวเกม 14-9 ลูกออก 10-14 พรเสน่ห์ได้แต้ม สรุปผลการแข่งขันในเซตที่ 1 พรเสน่ห์เอาชนะทีมเอฟเอมอเตอร์ไปด้วยสกอร์ 15-10